สวัสดีครับ ผมนาย Porntep Sangla วันนี้เราจะมาสอนการบวกลบคูณหารเลขฐานแปดกันนะครับ เลขฐานแปดก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างแรกนะครับ การบวกนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก บวก สาม หก สี่ หกบวกสี่เท่ากับสิบนะครับ สิบ เกินเลขฐานแปดนะครับ สิบตั้งหารด้วยแปดนะครับ แปด หนึ่ง เป็นแปด แปด สิบลบแปดเหลือสองนะครับ นี่ก็ได้สองทดหนึ่ง หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกอีกตัวทดหนึ่งเป็นสิบสี่ เกิน เกินเลขฐานแปดนะครับ ตั้งลบ ตั้งสิบสี่หารด้วยแปด แปด หนึ่ง แปด สิบสี่ลบแปดเหลือหกนะครับ เราก็จะเติมหกลงไป ทดหนึ่ง สามบวกหนึ่ง เป็นสี่บวกอีกตัวทดหนึ่งเป็นห้านะครับ นี่คือคำตอบนะครับ ของตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับ ห้า หก สอง ฐานแปดนะครับ สองนะครับ สี่ ห้า หก บวก สาม สี่ ห้า ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ เกินเลขฐานแปดไปก็ต้องตั้งแล้วก็หารด้วยแปดนะครับ แปด หนึ่งเป็นแปด สิบเอ็ดลบแปดเหลือสามนะครับ นี่ก็ต้องได้ครับสามทดหนึ่ง สี่บวกห้าเท่ากับเก้าบวกอีกทดทดหนึ่งเป็นสิบ เกินเลขฐานแปดอีกนะครับ ตั้งหารต้องตั้งหารนะครับ สิบหารแปด แปด หนึ่งเป็นแปด สิบลบแปดเหลือสองนะครับ นี่ครับสองทดหนึ่ง สี่บวกสามเป็นเจ็ดบวกอีกทดหนึ่งเป็นแปดนะครับ เกินอีกนะครับ แปด หารด้วยแปด แปด หนึ่งเป็นแปด การเหลือศูนย์นะครับ นี่ก็ต้องเติมศูนย์ทดหนึ่ง ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเลยครับ นี่คำตอบครับหนึ่งศูนย์สองสามฐานแปดนะครับ ลบเลขฐานแปดนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เจ็ดหก ลบสามสิบเจ็ด หกลบเจ็ดไม่ได้ไม่ได้เจ็ดลบหกไม่ได้นะครับต้องไปยืมเจ็ด มานะครับ นี่เหลือหก ยืมมา ได้แปดบวก หกเท่ากับสิบสี่นะครับ เจ็ดลบสิบสี่ เหลือเจ็ดนะครับ สามลบหก เหลือสาม คำตอบข้อนี้สามสิบเจ็ด ฐานแปดนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ห้าร้อยสามสิบหก ลบ สองร้อยห้าสิบสาม สามลบหกเหลือสามนะครับ ห้าลบสามไม่ได้ต้องไปยืมมานะครับ สี่ นี่แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดลบห้าเหลือหกนะครับ สองลบสี่เหลือสอง คำตอบข้อนี้ครับสองร้อยหกสิบสามฐานแปดนะครับ นี่สามนะครับการคูณเลขฐานแปดนะครับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เจ็ดสิบสอง คูณ สามสิบสี่ สี่สองแปดนะครับ เกินเลขฐานแปดนะครับ ต้องตั้ง ต้องตั้งงานหารก่อนนะครับ แปดแปดหารแปดแปดหนึ่งเป็นแปด ลบกันเหลือศูนย์นะครับ สี่สองเท่ากับศูนย์นะครับทดหนึ่ง สี่เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบแปดตัวทดหนึ่งเป็นยี่สิบเก้า เกินเลขฐานแปดอีกแล้วนะครับต้องหารก่อนนะครับ ยี่สิบเก้าหารแปด แปดอะไร คูณกันได้ใกล้เคียงที่ยี่สิบเก้าที่สุดนะครับแปดสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ลบยี่สิบเก้าเหลือห้านะครับ เติมห้าทดสาม ไม่มีตัวคูณแล้วดึงลงมานะครับ สามคูณสองเท่ากับหก สามคูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเกินเลขฐานแปดอีกแล้วนะครับ ตั้งหารนะครับยี่สิบเอ็ดหารแปด แปดสองสิบหก สิบหกลบยี่สิบเอ็ดเหลือห้านะครับ เติมห้า ทดสอง ไม่มีตัวคูณก็ ดึงลงมาเลยครับ แล้วก็บวกกันนะครับ ศูนย์ ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ด เกินเลขฐานแปดนะครับ สิบเอ็ดตั้งหารด้วยแปด แปดหนึ่งเป็นแปด แปดลบสิบเอ็ดเหลือสาม เติมสามไปทดหนึ่ง สามบวกห้าเป็นแปด กับตัวทดหนึ่งเป็นเก้า ก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับ เก้า หารแปด แปดหนึ่งเป็นแปด ลบด้วยเก้าเหลือหนึ่งนะครับ นี่ก็หนึ่ง ทดอีกหนึ่ง สอง กับอีกตัวทดหนึ่งเป็นสามนะครับ คำตอบตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับ สามหนึ่งสามศูนย์ฐานแปดนะครับ คูณตัวอย่างที่สองนะครับ สองร้อยสี่สิบหก คูณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ห้าคูณหกเท่ากับสามสิบ เกินอีกแล้วนะครับ ก็สามสิบตั้งหารด้วยแปด แปดสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เหลือหก เติมหกทดสามนะครับ สี่ห้ายี่สิบกับตัวทดอีกสามเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามหารด้วยแปด แปดสามยี่สิบสี่ก็ไม่ได้ แปด แปดสองสิบหกนะครับ สิบหกลบยี่สิบสามเหลือเจ็ดนะครับ เติมเจ็ดทดสอง ห้าสองสิบกับอีกตัวทดสองเป็นสิบสองนะครับ สิบสอง หารแปด แปดหนึ่งเป็นแปดนะครับ ลบกัน เหลือสี่ เติมสี่ทดหนึ่ง ไม่มีตัวคูณแล้วก็ดึงหนึ่งลงมานะครับ ตัวต่อไปสาม สามคูณหกเท่ากับสิบแปด สิบแปด ตั้งลบหารด้วยแปด แปดสองสิบหก สิบหก ลบด้วยสิบแปด เหลือสอง เติมสอง ทดสอง สาม สี่ สิบสอง สิบสองกับตัวทดอีก สองเป็นสิบสี่นะครับ สิบสี่ หารแปด แปด หนึ่งเป็นแปด เหลือหกนะครับ เติมหกทดหนึ่ง สาม สอง หกกับอีกตัวทดหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ หนึ่งคูณหกเท่ากับหก หนึ่งคูณสี่เท่ากับสี่ หนึ่งคูณสองเท่ากับสองนะครับ ก็บวกกันนะครับ หก ไม่มีตัวบวกดึงมาเลย เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เป็นหนึ่ง หนึ่งมาจากไหน จะหารให้ดูนะครับ เป็นเก้า เก้าหารแปด แปด หนึ่งได้แปด ลบกันเหลือหนึ่ง ได้หนึ่งนะครับ กับตัวทดอีกหนึ่ง สี่บวกหกเท่ากับสิบ สิบบวกอีกหกเป็นสิบหกกับอีกตัวทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ด หารด้วยแปด แปดสองสิบหก สิบหกลบ สิบเจ็ดเหลือหนึ่ง เติมหนึ่งทดสองนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสี่เท่ากับสิบสองบวกอีกทดสองเป็นสิบสี่นะครับ ไม่ ไม่ต้องหารก็ได้ครับ ดูตัวเดิมนะครับ นี่นะครับ เติมหกลงไปนะครับ หกทดอีกหนึ่ง สองกับอีกทดหนึ่งเป็นสามนะครับ นี่ครับคำตอบของตัวอย่างที่สองนะครับ สาม หก หนึ่ง หนึ่ง หก ฐานแปดนะครับ ท้ายสุดของเรานะครับ การหารเลขฐานแปดนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ หารด้วยสิบสอง สิบสองอะไรได้ ห้าสิบห้านะครับ สิบสอง สี่นะครับ สิบสอง สี่ได้ห้าสิบ ทำไมถึงได้ห้าสิบนะครับ ไปดูครับ สิบสองคูณสี่ สี่คูณสองได้แปดนะครับ เกินเลขฐานแปด แปดตั้งหารด้วยแปด แปดหนึ่งเป็นแปด ลบกันเหลือศูนย์นะครับ เติมไปนี่เป็นศูนย์นะครับ ศูนย์ทดหนึ่ง สี่คูณหนึ่งเท่ากับ สี่ อีกตัวทดหนึ่งเป็นห้านะครับ จะได้ห้าสิบนะครับ ลบกัน เหลือห้า ชักศูนย์ลงมา ก็เหมือนเดิมครับ สิบสองคูณสี่เท่ากับห้าสิบ เหมือนเดิมนะครับ ลบกันเหลือศูนย์นะครับ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับคำตอบก็คือ สี่สิบสี่ ฐานแปดนะครับ ครับตัวอย่างที่สองนะครับ สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง หาร สี่สิบสาม สี่สิบสามหะอะไรได้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ สี่สิบสาม ห้านะครับ ได้สองร้อยห้าสิบเจ็ด ทำไมถึงได้สองร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ดูครับ สี่สิบสามคูณห้า สามห้าสิบห้านะครับ สิบห้าเกินเลขฐานแปด ตั้งแล้วก็หารด้วยแปด แปดหนึ่งเป็นแปด ลบกันเหลือเจ็ดนะครับ เติมเจ็ด ทดอีกหนึ่ง ห้าสี่ยี่สิบกับอีกทดหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ เกินก็ต้องตั้งหารนะครับ ยี่สิบเอ็ด หารด้วย แปด แปดสองสิบหก ลบกันเหลือห้า เติมห้า ทดอีกสอง ไม่มีตัวคูณนะครับ ดึงลงมาครับ นี่ครับ จะได้ตัวนี้ครับ ลบกันเหลือ สามสิบสองครับ สามสิบสอง ดึงสองลงมาอีก เป็นสามร้อยยี่สิบสอง สี่สิบสาม คูณอะไรได้สามร้อยยี่สิบสองนะครับ สี่สิบสาม คูณหก ได้เท่ากับสามร้อยยี่สิบสอง ไปดูกันนะครับ สี่สิบสาม คูณหก หกสามสิบแปด สิบแปด หารด้วยแปด แปดสองสิบหก สิบหก ลบด้วยสิบแปด เท่ากับเหลือสองนะครับ เติมสอง ทดอีกสอง หกสี่ยี่สิบสี่ บวกอีกทดทดอีกสองเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหก หารด้วยแปดอีกนะครับ แปดสามยี่สิบสี่ ลบกันเหลือสอง เติมสองทดสามนะครับ ไม่มีตัวคูณดึงลงมาครับ นี่ครับ จะได้สามร้อยยี่สิบสอง ลบกันเหลือศูนย์นะครับ คำตอบข้อนี้ครับ ตัวอย่างข้อที่สองคือ ห้าสิบหก ฐานแปดครับ ขอบขอบคุณครับ